ร่องดินเติมน้ำเพื่อสร้างแก้มลิงใต้ดิน ปี 2563 นี้ ประเทศเรานอกจากจะเกิดวิกฤตโควิด -19 แล้ว ยังได้เกิดปัญหาภัยแล้งซ้ำซากขึ้นอีก ทำให้เกษตรกรส่วนใหญ่ของประเทศ ต่างก็ได้รับผลกระทบ หากปัญหาภัยแล้งซ้ำซากนี้ไม่ได้รับการแก้ไขอย่างตรงจุด ปัญหาอื่นๆก็อาจจะลุกลามก็เป็นได้ จึงขอน้อมนำเอาศาสตร์พระราชาและภูมิปัญญาไทย มาประยุกต์ใช้ในรูปแบบพอเพียง เรียบง่าย ได้ผล ทั่วถึง เที่ยงธรรม ทันท่วงที และมีความยั่งยืน ขอนำเสนอเพื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือก ในการสร้างแก้มลิงใต้ดิน โดยใช้หลักพื้นฐานธรรมชาติ โดยการเติมน้ำผ่านร่องดินลงไปในชั้นใต้ดินเป็นแก้มลิง ที่สามารถเชื่อมโยงกับธนาคารน้ำใต้ดินแหล่งอื่นๆได้อีกด้วย โดยใช้รถแบ็คโฮทำการขุดร่องดิน มีความลึกสุดช่วงบูมประมาณ 4 เมตร มีความกว้าง 1 บุ้งกี๋ แล้วใส่ดินกลับลงไปในร่องเดิมโดยไม่ต้องทำการบดอัดดิน กำหนดให้แนวร่องดินสามารถรับน้ำให้ได้ปริมาณมากที่สุด การขุดร่องดินจะส่งผลต่อชั้นดินที่เกิดขึ้นใหม่ดังนี้ 1. ตัดชั้นดินแข็ง ตัดความเชื่อมแน่นชั้นดิน เพื่อช่วยให้น้ำผ่านลงไปในชั้นใต้ดินได้สะดวกและเป็นปริมาณที่มาก 2. เปิดการระบายอากาศออกจากชั้นใต้ดิน เพื่อให้น้ำผิวดินลงไปแทนที่ 3. ดินถมกลับในร่องดินไม่แน่นตัว ช่วยกรองน้ำให้ผ่านได้สะดวกยิ่งขึ้น 4. ปรับรูปแบบได้หลายวิธี แต่ใช้หลักการเดียวกัน ขึ้นอยู่กับการให้ความสำคัญในเรื่องใดเป็นหลัก หมายเหตุ ทั้งนี้ ก่อนดำเนินการแต่ละท้องถิ่นควรจัดทำประชาคม เพื่อพิจารณาความเหมาะสมและคุณภาพของน้ำ ให้สอดคล้องกับกิจกรรมโครงการธนาคารน้ำใต้ดินในแต่ละพื้นที่ด้วย การใช้ร่องดินเติมน้ำลงในแก้มลิงใต้ดิน ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นดังนี้ 1. การสร้างแก้มลิงใต้ดินเพื่อเก็บกักน้ำ จะช่วยชดเชยในวัฏจักรของน้ำเมื่อเกิดความแปรปรวน 2. ไม่สูญเสียพื้นที่ทำกิน ยังคงใช้ประโยชน์ในผืนดินได้ตามปกติ 3. แก้มลิงใต้ดิน ช่วยเสริมความมั่นคงของแหล่งน้ำและในเขื่อนหลักด้วย 4. แก้มลิงใต้ดินสร้างความชุ่มชื้น ช่วยปลูกป่า ลดปัญหาไฟป่า ภาวะโลกร้อน และฝุ่นละออง 5. น้ำที่ผ่านลงไปในแก้มลิงใต้ดิน ช่วยลดปริมาณน้ำหลาก ลดการกัดเซาะผิวดิน ลดการเกิดดินตะกอน 6. เมื่อปริมาณน้ำหลากลดลง จะช่วยลดปัญหาอุทกภัย ลดภัยพิบัติจากดินโคลนถล่มลงได้อีกด้วย 7. ช่วยหน่วงเวลาให้น้ำอยู่ในดินได้นานที่สุด เพื่อรอรับน้ำจากฤดูฝนใหม่มาสะสมมากขึ้นทุกปี 8. น้ำในแก้มลิงใต้ดินไม่สูญเสียน้ำจากการระเหย ยังช่วยพยุงและยืดอายุแหล่งน้ำบนผิวดินได้อีกด้วย 9. แก้มลิงใต้ดินสร้างความชุ่มชื้นในดินช่วยส่งเสริมการปลูกป่า ทำให้ป่ามีความยั่งยืน 10. สามารถนำน้ำจากแก้มลิงใต้ดินขึ้นมาใช้ได้ในทันที เสริมความมั่นคงด้านทรัพยากรน้ำได้อย่างยั่งยืน